สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับโอ้ยชาวกาวไปโพสต์ตัดพ้อนะครับกรณีที่ถูกสื่อของเราเนี่ยนะครับแหมพาดพิงหาว่ากร่างนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
มันก็เอาภาพของไอ้ชาวกาวเนี่ยนะครับที่มาชุมนุมด้วยป้ายภาษาไทยนะครับต้องการให้สื่อของเราเนี่ยขอโทษมันมาดูกันหน่อยครับว่ามันกร่างจริงหรือไม่นะครับส่วนตัวคิดว่ายังไงมันก็กร่างเพราะอะไรก่อนหน้านี้มันก็แห่เดินข้ามฝั่งมาทั้งประชาชนทั้งแม่ชีนะครับเพื่อนแล้วก็ทหารนะครับเพื่อนมาเคลมดินแดนเราอย่างปราสาทตาเมือนธมแถมยังมีแรงงานต่างด้าวชาวเขมรครับเพื่อนๆรวมตัวกันสร้างปัญหานะครับแหมแต่งตัวเป็นแก๊งคุณกมงกุลขแมนะครับ โอ้โห นึกว่าหล่อนึกว่าเท่โชว์กร่างท้าทายบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเพื่อนๆตามห้างสรรพสินค้านะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเพื่อนๆโดยหลงละเมอมโนมนึกไปเองนะครับว่าแบบนี้คือทรงช่างนะครับแต่พอคนไทยเห็นเป็นยังไงครับเพื่อนไอ้นี่มันทรงกรรมกรนะครับ โอ้โหเนี่ยสงสัยเพิ่งเลิกงานจากแบกปูนผสมปูนลอยลวดครับเพื่อนๆมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งอารวาสหาเรื่องคนไทยนะครับดูยังไงก็กร่างครับเพื่อนๆ ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนี่แหละครับโบราณไทยเขาว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมเราก็จะได้บุคลากรนะครับได้คนที่ บ้าๆบอๆหรือมีพฤติกรรมและสันดานไม่ค่อยดีนะครับ โอ้และยิ่งเป็นในชาวกาวด้วยโหหนักเลยกูคราวนี้ก็ฝากถึงนะครับนักการเมืองทั้งหลายว่าคุณควรยกเลิกข้อบทกฎหมายที่ปล่อยให้ลูกหลานต่างด้าวมาถือสองสัญชาติได้แล้วเพราะอะไรล่ะครับเอ้ามันเป็นภัยความมั่นคงเนี่ยเกิดคดีคอร์รัปชันเสร็จแม่งหนีไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับไม่ต้องรับผิดติดคุกติดตารางแม้แต่วันเดียวนะครับ โอ้ยงามไส้และยิ่งมีต่างด้าวในบ้านเราเมืองเรามากๆเงินทองไหลออกนอกประเทศเศรษฐกิจชิบหายไปป่วงและจะมาอ้างว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวเราเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่สิบล้านกันเพื่อนแต่เงินทองแม่งหายไปหมดนะครับ โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้เช่นเคยครับเพื่อนฟังผู้ความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ โอ้โหน้ำตาความคิดเห็นที่หนึ่งชาวเขมรมีจิตใจอ่อนโยนมีเมตตาสื่อไทยไม่ควรใส่ร้ายชาวเขมร
กูจะไหล
โอ้โหเลอะเทอะแหมเอ๋งเป็นบ้ามึงยังไปทานมันเลยนะครับเอามันมากินเฉยเลยนะ เขามีหมูมีไก่มีเนื้อให้รับประทานมีผักให้ทานไอ้พวกนี้กินไม่ได้นะเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอ้าจริตไม่ได้ครับเพื่อนๆเมื่อก่อนบรรพบุรุษมันทานอยู่ครับ พอได้เงินเดือนจากการที่ข้ามฝั่งมาเป็นแรงงานในประเทศไทยส่งเงินส่งทองกลับบ้านไปเป็นยังไงครับเอาไปสะสมอาวุธนะครับไม่ได้เจียมตัวเลยว่าตัวเองเนี่ยอดอยากลำบากประเทศกันดารไม่ได้พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเลยสุดท้ายเป็นไงครับหาเรื่องมาเคลมเรานะครับเนี่ยเคลมยันประสาทตาเมือนทมดูตรงไหนแล้วครับที่มันไม่กร่างครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาบอนที่สองนักข่าวเพื่อนบ้านอิจฉาเขมรหรือไม่
ความคิดเห็น
<laughs> มันมีอะไรให้อิจฉาเราโอ้โหตายแล้วกันดารก็กันดารลำบากก็ลำบากอดอยากก็อดอยากน้ำท่าก็ไม่มีเนี่ยตอนที่ห้ำหั่นกันเองก็แก้ผ้าโทงเทงนะครับเพื่อนๆแหมวิ่งข้ามมาคนไทยก็นึกว่าเปรตพออยู่ดีกินดีมีเงินเดือนนึกว่าจะซื้อเสื้อผ้าซื้อน้ำหอมซื้อโคโรนแต่งตัวให้มันดูสะอาดสะอ้านไม่มีนะครับไอ้พวกนี้เป็นยังไงครับเพื่อนก็อยู่แบบซกมกเหมือนเดิมมาสุดท้ายคนไทยทนไม่ได้เขาจึงเรียกมันว่าไอ้เหม็นไงครับเพื่อน <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะไหล 3ชาวเขมรช่วยเสียมพัฒนาประเทศกลับถูกรังเกียจจากสื่อของเสียม
ความคิดเห็นที่
<laughs> มึงไม่ได้มาพัฒนาประเทศอะไรกูเลยนะครับไอ้นี่มันวาทกรรมเอาไว้ล้างสมองคนไทยที่โง่ครับคิดว่าต่างด้าวเนี่ยเข้าพัฒนาประเทศตรงกันข้ามครับไอ้พวกนี้เป็นภัยอาชญากรอาชญากรรมทางเศรษฐกิจของเราเพราะอะไรล่ะครับเข้ามาเป็นขอทานสร้างชื่อเสียให้กับประเทศเป็นแรงงานก็มาแบบผิดกฎหมายแถมยังมาแย่งอาชีพสงวนของคนไทยเงินทองไหลออกนอกประเทศทุกวี่ทุกวันคุณไปดูได้เลยครับหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยลูกหลานต่างด้าวแอบซ่อนนะครับหมกอยู่กันล้นบ้านล้นเมืองครับเพื่อนๆ <laughs> ตรงไหนนะครับที่มันช่วยพัฒนาประเทศมีแต่ขนเงินขนทองไปเสร็จสร้างความชิบหายกับเศรษฐกิจยังไม่พอครับกลับไปอยู่บ้านเมืองตัวเองยังมีหน้านะครับสะสมอาวุธหาเรื่องหาราวละล้านนะครับคิดแต่จะทำสงครามโดยไม่คิดที่จะอยู่แบบสงบตายเลยนะครับมีเพื่อนบ้านบ้าๆบอๆแบบนี้กลัวเลิกจ้างแรงงานต่างด้าวแล้วก็ใช้เทคโนโลยีและคนไทยดีกว่าครับคนไทยตกการตกงานเยอะมากนะครับแถมยังมีคนที่ติดคุกติดตารางไร้โอกาสในการทำงานแต่ลูกหลานต่างด้าวเนี่ยหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายประวัติอาชญากรก็ไม่ได้ตรวจครับเพื่อนๆแถมทำไมรู้ไหมครับวันดีคืนดีแม่งมีนโยบายจาก นักการเมืองนะครับฟอกขาวให้กลายเป็นแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายเฉยเลยนะครับ <laughs> แล้วแบบนี้เศรษฐกิจทำไมมันจะไม่ชิบหายเลยครับเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับมีลูกหลานต่างด้าวเข้ามาช่วยล้างผลาญงบประมาณภาษีอีกเพราะอะไรล่ะครับก็นักการเมืองที่มาจากสายกลุ่ม NGO เนี่ยเขาบอกว่าเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปน
ความคิดเห็นที่ 4 เขมรควรยกเลิกส่งแรงงาน ปล่อยให้เสียมอดตาย
<laughs> ไม่ใช่พวกกูที่อดตายอ่ะ มีแต่พวกมึงกับนักการเมืองเท่านั้นแหละครับที่มันอดตายเพราะอะไรล่ะครับเอาก็นักการเมืองอ่ะมันก็คือกลุ่มนายทุนที่ใช้แรงงานต่างด้าวคุณไปดูไซต์งานดิครับเพื่อนมีแต่ต่างด้าวทั้งนั้นเลยนะครับที่เข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับแม้แต่ตลาดหรือแม้กระทั่งในห้างสรรพสินค้าก็มีแต่ต่างด้าวทั้งนั้นแหละครับที่ใช้วีซ่าพาสปอร์ตผิดประเภทนะครับบอกตรงๆนะครับนักการเมืองนะครับที่อ้างเรื่องประชาธิปไตยที่มาจากสายกลุ่มนายทุนกับแรงงานต่างด้าวนี่แหละครับเพื่อนคืออาชญากรนะครับทางเศรษฐกิจของเราไม่แตกต่างจากพ่อค้ายาเสพติดหรือกลุ่มทุนเทาเลยเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าแหมคุณลองดูสิครับมีต่างด้าวที่ไหนมีคอร์รัปชันที่นั่นนะครับ <laughs> โอ้โหเนี่ยถ้าไม่แก้กฎหมายนะครับยึดทรัพย์นะครับไอ้พวกที่คอร์รัปชันรวมถึงต่างด้าวที่เข้ามาแย่งอาชีพคนไทยคุณก็รอวันเศรษฐกิจพังพินาศได้เลยเพราะอะไรเพราะเงินมันไหลออกนอกประเทศทุกวันนะครับเนี่ยมันมาไม่รู้กี่ล้านคนเนี่ยคุณคูณ 9,000 ไปหรือคูณ 4,500 ไปนะครับถ้า10 ล้านคนนะครับเพื่อนต่อเดือนต่อปีอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนไปจ้างพวกมันครับอีกไม่นานเศรษฐกิจก็พังรอได้เลยนะครับ <laughs> โอ้แล้วจะมาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนไทยไม่มีกำลังซื้อไม่ใช่นะครับมันเป็นที่ข้อบทกฎหมายที่นักการเมืองเนี่ยไปล่างเอาไว้เป็นไปได้ยังไงครับลูกหลานต่างด้าวเรียนจบปริญญาตรีขอสัญชาติไทยได้ก็ไม่ต้องเสียสักบาทสักสลึงเดินข้ามฝั่งไปมาทำงานอุ้ยสบายเลยนะครับถามนะครับมันมีคนไทยสักกี่คนที่ถือสองสัญชาตินอกจากนักการเมืองที่คิดคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมืองเท่านั้นแหละครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปน
ความคิดเห็นที่ 5 ชาวเขมรมีแต่ความเมตตากลับถูกโจรสยามรังแก
โอ้โหมึงเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วไอ้เหม็น วางถุงกาวลงก่อนถ้ามึงเมตตาจริงอ่ะเอ๋งเป็นบ้าก็ไม่ควรรับประทานนะครับกาวหมดอายุเนี่ยนะครับก็ไม่ควรเอามาดมนะครับเขาเรียกเมตตาตัวเองครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายและหนักเลยกูคราวนี้
และที่สำคัญคืออะไรครับไม่ควรเคลมแผ่นดินของเราหรือวัฒนธรรมของเราเรียกว่าอยู่กับโลกความเป็นจริงนะครับว่าเป็นลูกหลานทาสนะครับแปรสภาพมาเป็นกรรมกรแบกหินแบกปูนต้องเสงี่ยมเจียมตัวนะครับไม่ใช่ระรานเข้าไปทั่วแบบนี้เขาเรียกว่ากร่างนะครับเพื่อนเพราะว่ามีนักการเมืองไปหนุนหลังไงครับเพื่อนมันถึงซ่าหน้าดูเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้นี่ยังไม่รวมกับกลุ่ม NGO นะครับที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือไอ้พวกต่างด้าวทั้งหลายนะครับโอ้ยตายแล้วนะครับบอกตรงๆถ้าหากเราไม่หยุดไอ้วงจรอุบาทนี้นะครับเพื่อนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนไปตราบนานเท่านั้นจนกว่าเศรษฐกิจเราจะพังอ่ะเดี๋ยวมันก็แห่กลับไปบ้านมันกันเองนะครับ โอ้หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะไหล
แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเศรษฐกิจพังคนไทยไม่มีกำลังซื้อใครเดือดร้อนครับก็กลุ่มนายทุนแล้วก็นักการเมืองไงครับมึงก็เก็บภาษีได้น้อยนะครับเพื่อนๆแถมทำไมรู้ไหมครับค้าขายไม่ดีครับเพื่อนๆเพราะคนไทยเขาไม่มีอาชีพไม่มีการไม่มีงานมึงให้ต่างด้าวทำหมดแล้วก็มาอ้างว่าคนไทยขี้เกียจนะครับเพื่อนๆที่หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆถ้าวันหนึ่งลูกหลานต่างด้าวเนี่ยแหมมันมีเงินมีทองลงเล่นการเมืองมันก็จะห้ำหั่นทางการเมืองกับลูกเจ๊กลูกจีนเองนะครับ
ไอโรตาโป้
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมินกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
น้ำตากูจะไหล